นี้จะมาแนะนำโปรแกรม backup และ Restore เอ่ออัตโนมัตินะ ซึ่งมันจะอยู่ในตัวของ อาร์ ซี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ ที่มาก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ อาร์ ซี เอ็ม แล้วก็ไปที่ BK เนี่ย แล้วก็ดับเบิลคลิก ทีนี้ตัวอันดับแรกก็คือต้องไป ไปเซตค่าว่า ไอ พี ตัวแม่ของเราเป็น ไอ พี เท่าไหร่นะครับ เซต เซต ไอ พี เสร็จแล้วก็กด connect ดูซิอ่า connect ได้ถูกต้อง ทีนี้ ไอ พี หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นตัวฐานข้อมูลที่อยู่เป็นประจำตัวลูกที่เราจะตั้งเป็นแม่ในอนาคตหรือว่าไว้ backup ในอนาคตนะ ก็ถ้ายังไม่มีก็กดสร้างฐาน ถ้ามีแล้วก็กด connect ได้เลย ทีนี้ทำยังไงต่อไป ทีนี้ก็กด done นะครับพอกด done แล้วตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการ backup และก็ restore มาหาตัวลูกอัตโนมัติ ซึ่งเวลาเกิดปัญหาเราสามารถที่จะเปลี่ยนแค่ ไอ พี ก็เกิดตัวแม่ใหม่มาทันทีนะครับอ่านี่ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ต้องให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ถ้าตัวโปรแกรมตัวนี้ถ้าเราเปิดทิ้งตั้งไว้เราติ๊กอัตโนมัติทุกเวลาตีสี่เนี่ย ถ้าเราเปิดตั้งไว้ทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกสองเครื่องเนี้ยมันจะทำการ backup ให้อัตโนมัติ และก็ restore ให้อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ฝากโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ